Doraemon ตอนงานเทศกาลหน้าร้อนของโนบิตะ
โอ้ <laughs> ยอดไปเลยเนอะ <laughs>
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลเจ้านะ
จ้า อยากให้งานเริ่มเร็วๆจังเลย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเขาบอกว่าวันนี้งานยกเลิกเพราะว่าฝนตกอ่ะ
เอ๊ะ
อ้าว
ฝนไม่ได้ตกสักหน่อยนี่นา
เห็นว่าจะตกหนักช่วงหลังเที่ยงนะสิ
จริงเหรอ
ก็อุตุบอก
ยำความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้น คาดว่าจะทำให้เขตคันโตมีฝนตกหนักนะคะคุณผู้ชม
ไม่นะ
คุณแม่น่ะอุตส่าห์ซื้อยูคาตะชุดใหม่มาให้แท้ๆ
เฮ้ย
อย่าจ่อยถึงขนาดนั้นเลยนะ
แต่ว่าทุกคนน่ะเฝ้ารอคอยวันนี้มาตั้งนานแล้วนะถ้าไม่มีงานเนี่ยหน้าร้อนก็ไม่ถือว่าจบหรอก
ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะแต่ว่าเรื่องนี้มันอ๋อ โอ้จริงสิจัดงานเทศกาลหน้าร้อนกันเองก็ได้นี่นะ
เอ
เรามาจัดเทศกาลโนบิตะกันเถอะ
เรื่องแบบนั้นเป็นไปได้ยังไง
ถ้าใช้ไอ้นี่ก็ไม่มีปัญหา ชุดเทศกาลหน้าร้อน
นี่อะไรอะ
เป็นชุดเล่นขายของที่เด็กๆชอบกันมากในโลกอนาคตนะสิ
เล่นขายของอะไรไม่เอาอะ
แต่ทุกอย่างนะมันเหมือนของจริงแบบไม่ผิดเพี้ยนเลยนะ ถ้าเราเอาร้านพวกนี้มาจัดวางแล้วก็ใช้อุโมงค์กาลิเวอร์ทำให้ตัวเล็กลงมันก็เหมือนได้เดินเที่ยวงานจริงๆด้วย
โอ้ยจริงด้วยสมกับเป็นโดราเอมอนจริ
จ้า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 
งๆ ดีละเริ่มจัดพื้นที่กันเลยเถอะ
เปลี่ยนอารมณ์เร็วจังเลยแฮะ แต่ว่าจะจัดที่ไหนดีเล่า จัดในห้องนี้คงไม่ได้บรรยากาศหรอก
อืม อืม
อ๋อ
เฮ้ยใต้หลังคาดีไหม
ไม่ได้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 อาจจะมีหนูโผล่มาก็ได้อะอีกอย่างนึงนะถ้าส่งเสียงดังในบ้านต้องโดนแม่ดุแน่ๆเลย
ใครเสียงดัง
เจ๋ยเอ้ยนั่นไง แบบนี้
อ๋อจริงสิ
อาจารย์อาจารย์
เนี่ยจัดที่นี่ดีกว่า
เอ้ยแต่ว่าฝนจะตกแล้วนี่นะมันจะเปียกเอานะ
อยู่ใต้ศาลเจ้าไม่เปียกฝนหรอกนะ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> บรรยากาศโอเคใช่ไหม
ก็เอาเถอะนะ งั้นขั้นแรก อ้าว เขียนชื่อร้านที่นายต้องการลงบนป้ายนี้ซะก่อน
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
งั้นก็ ร้านสายไหม อู้สุดยอด
ก็สามารถทำขายได้เหมือนของจริงด้วยนะอ่ะเขียนชื่อร้านต่อไปเลย
เย้ ทาโกยากิ
เอา
เครป
ดี
ด้วยเคลือบช็อกโกแลต
โอ้ยของชอบ
แอปเปิลเคลือบน้ำตาล
มีแต่ของกินทั้งนั้นเล เออ
ฝนตกแล้ว
อ่ะ เอา รีบเอาร้านไปวางไว้ที่ใต้ศาลเจ้ากันเถอะ อ่ะโอเคไหม
เฮ้ยอาจจะแค่ไปหน่อยแต่ก็แจ่มไปเลยอ่ะ
เอาละเอา
ฮะ ฮะ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
จะ กำลังจัดเตรียมงานเทศกาลอยู่อ่ะพวกนายก็มาช่วยด้วยดิ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันก็แค่ของเล่นไม่ใช่หรือไงอ่ะ
นายเล่นขายของเหรอสมเป็นโนบิตะดีนะ
ฮ่าเด็กเป็นบ้าเลยฮะ
เดี๋ยวจัดร้านเสร็จแล้วนะเราจะใช้อุโมงค์กาลิเวอร์ทำให้ตัวเล็กลงไงเล่า
อ๋อเหรอฟังดูน่าสนุกดีนี่
งั้นฉันขอร่วมด้วย
เอาไป
เฮ้ย สำหรับร้านของฉันเพื่อให้มองเห็นทุกพื้นที่ในงานฉันจะตั้งไว้ตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไปทางโน้นละกันนะ
ฮะ เฮ้ย
ฮะ
อยู่ด้านหน้าน่าจะดีกว่า
แหมงั้นฉันวางฝั่งนี้ละกันนะ
ฮะ ฉันรู้สึกว่าแกกำลังจะหนีฉันอยู่นะเนี่ยพยายามจัง
โอ้ยคิดไปเองนะแอนก็ <laughs> เอาละวางร้านนี้เสร็จแล้วก็เสร็จ
ค่อยๆวางเบาๆเดี๋ยวจะเสียหายนะ
เบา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 
ระวังระวัง
เบาเบา
ดีมากฮะ ฮะ
จะเอา อุตส่าห์วางอย่างดีแล้วแท้ๆ
โอ้ยต้องเริ่มต้นใหม่อีกเหรอเนี่ย
อะไรกันเล่าแกจะโทษว่าเป็นเพราะฉันหรือยังไงฮะ
เปล่าโทษสักหน่อยไม่ได้พูดนะ
นี่ยังอีกเหรอ
อีกนิดนึง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
คือ พวกผมกำลังหาของอยู่นะครับ อย่าใส่ใจเลยนะครับ
หือ
เสร็จแล้วในที่สุด ก็เรียบร้อย
ถ้างั้นนะเราแยกกันไปเรียกทุกคนมากันเถอะ
เย้
อ๋ออยู่ในศาลเจ้าเหรอ
เพราะว่าเทศกาลหน้าร้อนถูกยกเลิกไป
เลยจัดเทศกาลโนบิตะแทนเหรอ
เอาชุดยูกะตะมาใส่ได้เลย
แต่ว่าฝนมัน
ไม่เป็นไรหรอกนะคิดซะว่าถูกหลอกก็แล้วกัน ที่นี่ละ
เอ๊ะ เขายกเลิกงานเทศกาลจริงๆสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นงานน่ะอยู่ตรงนี้ไง
ฮะ
เอาล่ะเชิญเลย
จ้าเอ๊ะ โอ้โห ว้าวเล่นอะไรดีอะอยากกินไอดีอะขนมครกมีมะ
สุดยอดใช่ไหมล่ะ
เยี่ยมไปเลย
ไปเถอะ
จ้า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับรับหน้ากากแฟนซีที่กำลังฮิตสุดๆสักใบหนึ่งไหมล่ะคร
โอั้มันน่าสเนโอหมดเลยนี่นะ
บ งดงามน่าหลงไหลมากเลยใช่ไหมล่ะพอสวมหน้ากากนี้แล้วถึงจะเป็นโนบิตะก็สามารถจะหล่อเลิศได้
ไม่เอาละของแบบนั้นไปเถอะ
อ้าว
ไปด้วย
โถไม่อยากจะได้เหรอทำไมกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยคือจึบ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 ไอ้เดี๋ยวก่อนเด้
ฮะ
มาชิมไทโกยากิสูตรพิเศษของท่านใจแอนดูหน่อยนะอร่อยนะจะบอกให้
อะไรเนี่ย เฮ้ยยอดเลย
<laughs> เออก็นั่นนะสิ
ลองกินดูดิ
โอ้ย
คือพวกฉันกะจะเดินเที่ยวงานให้ทั่วก่อนเก็บของดีไว้กินสุดท้ายเลยเนอะ
เฮ้ยอย่างงั้นเหรอแล้วฉันจะทำลูกใหญ่ๆพิเศษเอาไว้ให้นายเลยนะ
พยายามอย่าเดินเฉียดไปตรงนั้นจะดีกว่าเนอะ
เออจ้าจ้า
คุณพี่ครับ ลองทดสอบฝีมือหน่อยไหมครับมีรางวัลเลิศๆเพียบเลยละครับ
อ๋อยิงเป้าเหรอชิสุกะอยากได้อะไรบอกได้เลยเดี๋ยวฉันจะเอามาให้เธอเอง
<laughs> อะไรดีล่ะเอ๊ะขอตุ๊กตาตัวนั้นแล้วกันจ้าน่ารัก
อ๋อ ไม่มีปัญหาเรื่องยิงเป้าเนี่ยฉันถนัดอยู่แล้ว เอา อะไรเนี่ย นี่นะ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  ฮะ เฮ้ยยิงโดนเต็มๆแต่กลับไม่ล้มให้แปลกเนาะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่นะ
โอ้โหก็มันหนักอ่ะโอ้ยแบบนี้ยิงให้ตายก็ไม่ล้มหรอก
โทษทีโทษทีนะ
ฉันสัญญากับชิซุกะแล้วว่าจะเอาตุ๊กตาให้เขาอะ เอาแล้วชิซุกะหายไปไหนแล้วอะ
สายไหมอะเกิดจากการทำให้น้ำตาลที่หลอมเหลวเพราะความร้อนกลับมาแข็งตัวน่ะ
เดคิสุงินี่รอบรู้จริงๆเลยนะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อ้าว
<laughs> ขอบคุณมากจ้า หวานดีจังเลยอร่อยด้วย
<laughs>
ชิซุกะกับเดคิซุงิ กะว่าจะเดินเที่ยวงานด้วยกันแท้ๆเลย
นะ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 อย่าเศร้าใจไปเลยนะ
เพราะโดราเอมอนนั่นแหละ
จะเอา
ฉันอุตส่าห์จะโชว์ความเท่เขาเห็นแต่ตุ๊กตามันไม่ยอมล้มอ่ะ
โทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเลย
อ๋อ
โดราเอมอน
จะ
นั่น
อะไรมีอะไรเหรอ เจอ อะไรเนี่ยน้ำอะไรอุ่นๆหนืดๆชอบกลแฮะ เจ๋ย หนีแล้วหนีแล้ว เร็วเร็วหนีสิ
โอ้ยอ๋อ อ๋อ
ชิซุกะเป็นไรไหม
เอ้ยจ้า
เอาโอ้
เอ้ย
ฮะ
แย่แล้ว
แยกไปคนละทางเถอะเร็วเข้า
ฮะอืม เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะ เร็วเร็ว
เอ้ย
ฮะ
ทุกคน
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
แต่ว่าจะทำยังไงดีอะ
เราต้องรีบไปที่อุโมงค์กาลิเวอร์แล้วล่ะ
แล้วทำยังไงจะไปถึงตรงนั้นได้เล่า
นั่นน่ะสิจะโดนกินกลางทางซะก่อนนะสิ
ใช
มาแล้ว
่ ไปเลย
นี่แน่
เออ
สมเป็นทาโกยากิของใจแอนเลย
งั้นเหรอเป็นเพราะทาโกยากิของฉันเองเหรอเนี่ยแล้วทำไมมาถึงหนีทาโกยากิของฉันล่ะครับ
ก็อย่าไปสนใจเรื่องจุกจิกเลยนะแอนนะ
ใช่ใช่แล้วแค่ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
ไม่เห็นจะดีเลยสักนิด เราจัดเทศกาลต่อไปไม่ได้แล้วนะ
โอ้ย
แย่จังเลยพังหมดเลยอะเสียดายอะ
นั่นสิ พังหมด
จริงสิเรามาเต้นบงโอโดริปิดงานกันเถอะนะ
เฮ้ยไอเดียเจ๋งเป้งเลย
เห็นด้วย
โนบิตะจ้า
จ้า
เอาแล้วนะ อะจึ๊บจ้า
โอ้โห ใจแอนขอบคุณมากเลยสำหรับทาโกยากิแม่ เรื่องราวเลยจบลงด้วยดีนะครับน้องๆครับ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่วัด